อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะครับอยู่ในรายการอัลฟุตุร วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องมารยาทในการอยู่ร่วมกันนะครับ 1นะครับ ให้การช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อนร่วมสังคมเดียวกันนะครับ อิสลามสอนว่าใครที่ช่วยเหลือผู้อื่น เขาผู้นั้นจะอยู่ในการช่วยเหลือ และจะอยู่ในการคุ้มครองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วัลลอฮุฟีเอานิลอับดี มากานัลอับดุ ฟีเอานิอะคี และพระองค์อัลลอฮ์อยู่ในการช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ ตราบใดก็ตามที่บ่าวของพระองค์นั้นอยู่ในการช่วยเหลือพี่น้องของเขา การช่วยเหลือในการอยู่ร่วมกันนั้นหมายถึงการช่วยเหลือทั้งพี่น้องมุสลิมด้วยกันเอง แม้หรือการช่วยเหลือผู้อื่นที่มิใช่มุสลิมด้วยกันเอง เพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วะคอยรุนนาส อันฟะอูฮุมลินนาส และบุคคลที่ดีที่สุดในหมู่ผู้คนก็คือบุคคลที่ทำประโยชน์ให้แก่ผู้คนมากที่สุด ทำประโยชน์ให้แก่ผู้คนมากที่สุดคืออะไร ก็คือการที่เขานั้นทำประโยชน์ให้กับพี่น้องมุสลิมของเขาเอง หรือแม้แต่ทำประโยชน์ให้กับผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมเช่นกัน 2. การเป็นจิตอาสา การเสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ศาสนาอิสลามสอนให้มุสลิมนั้นมีความเสียสละร่างกาย ทรัพย์สิน เพื่อเป็นไปในหนทางของศาสนา การเสียสละใดๆที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนหรือโดยไม่มีเงื่อนไขนั้น ถือว่าเป็นการเสียสละยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า บุคคลใดที่รัก กันเพื่ออัลลอฮ์ โกรธกันเพื่ออัลลอฮ์ ให้เสียสละเพื่ออัลลอฮ์ และยับยั้งก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนยิ่งเขาทำให้ความศรัทธาของเขาสมบูรณ์แบบแล้วนั่นเอง เช่นกับเหตุการณ์ 13 ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำนะครับ ที่มีคนไปติดอยู่ในถ้ำแล้วก็มีคนนั้นครับ ไปช่วยพวกเขาออกมา นั่นก็เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่นะครับ 3 นะครับ พลังแห่งความเชื่อมั่นย่อมยิ่งใหญ่เสมอนะครับ เราต้องเชื่อมั่นและยึดมั่นในความโปรดปรานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมอ แม้ว่าเราจะอยู่ในสภาวะคับขันเพียงใดก็ตาม ซึ่งครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เคยติดอยู่ในถ้ำซูร กับท่านอบูบักรซึ่งท่านอบูบักรกล่าวว่า ฝ่ายศัตรูนะครับ จะพบเข้ากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในถ้ำท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกท่านอบูบักรว่าลาตะซันอินนัลลอฮ์มาอานาท่านจงอย่ากังวลแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงอยู่กับเรา พวกเรานะครับอย่าท้ออย่าระทมอย่าหมดหวังในความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเด็ดขาด ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับและถ้าหาก ท่านผู้ชมท่านใด ได้รับความรู้อะไรไปก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์ไว้ณด้านล่างด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์